สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Unbox เช่นเคยนะครับผมแกะกล่องสินค้าใหม่ วันนี้เรามาพบกับรุ่น HR หนึ่งสี่ศูนย์ DWYJ นะครับสว่านโรตารี่ไร้สายขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ สอง ระบบมีเจาะปูน แล้วก็เจาะไม้เจาะเหล็ก ตัวนี้เจาะปูนได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสี่ มิลนะครับผมเจาะเหล็กเจาะไม้ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ มิลนะครับ ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ มาในแพ็คเลยก็คือ สอง ก้อนนะครับ พร้อมแท่นชาร์จแบบ standard แล้วก็ตัวไม้วัด แล้วก็พร้อมกล่องแบบ Max Pack นะครับ กล่อง Max Pack นี่ก็จะมีหลายไซส์นะครับผม กล่องก็จะต่อต่อสูงๆกันได้หน่อยนะครับสำหรับเจ้า HR หนึ่งสี่ศูนย์ ดี ตัวนี้นะครับ ขนาดแบต สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใส่ดอกขนาดไซส์ แปด มิลเนี่ยเราเจาะได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง รูโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่แอมป์ฮาวที่สูงกว่านี้เป็น สองจุดศูนย์ หรือว่าเป็น สี่จุดศูนย์ แอมป์ฮาวก็จะเจาะได้เยอะขึ้น อย่าง สี่จุดศูนย์ แอมป์ฮาวเนี่ยดอกขนาด แปด มิลเจาะได้ถึง สามสิบสอง รูนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยแบตแอมป์ฮาวยิ่งเยอะ ก็ยิ่งทำงานได้มากขึ้น ความเร็วรอบปกติอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ รอบต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ อัตราการกระแทกอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย รอบต่อ หนึ่ง นาที พอเวลาเรากดสวิตช์เนี้ยเรากดสวิตช์ทำงานปกตินะครับ เรากดสวิตช์ใช้งานเนี่ยก็จะมีไฟ พอหลังจากที่เราปล่อยสวิตช์แล้วเนี่ยประมาณสักสิบวินาทีไม่เกินไฟก็จะดับลงเป็นการหน่วงเวลาเพื่อไม่ให้ไฟมันขาดง่ายนะครับ ความพิเศษของมันก็คือเป็นโรตารี่ไซส์เล็กไซส์จิ๋วเลยแหละ ตัวนี้เนี่ยเจาะปูนได้สูงสุดถึง สิบสี่ มิล เพราะฉะนั้น สิบสี่ มิลบางทีเจอพุกสักสามหุนเนี่ยก็สามารถใช้ได้พุกเหล็กขนาดสามหุน เริ่มต้นในบ้านก็จะเป็นพุกเบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดก็สามารถใช้ได้และอย่างน้ำหนักเบา เราสามารถยกไปเจาะที่สูงได้นะครับผมสำหรับพ่อบ้านหรือว่าช่าง professional ที่ต้องการน้ำหนักเบาตัวเล็กกระทัดรัดใช้งานง่าย แรงดีนะครับผมก็ต้องเป็นตัวนี้เลย HR หนึ่งสี่ศูนย์ ดี นะครับผมทีนี้เนี่ยตัว HR หนึ่งสี่ศูนย์ ดี เนี่ยมีตัวซับแรงกระแทกตรงนี้แต่เราเจาะหนักๆหรือว่าเราขึ้นข้างบนพวกนี้มันก็จะซับตรงข้อมือเราช่วงนี้ บางทีเราไปเจองานคอนกรีตที่มันแข็งๆหน่อยนะครับผมก็จะช่วยซับแรงตรงนี้เราไปด้วย ไม่ให้มือเราล้าหรือว่าข้อมือเราล้านะครับบางทีไปเจอไม่มีตัวซับแรงเข้ามาแล้วเนี่ยเพราะว่าเรายกขึ้นไปเจาะมือเดียวนะครับข้อมือเราอาจจะมีปัญหาได้ตัวนี้เขาก็มีมาให้สำหรับวันนี้นะครับก็ตัว HR หนึ่งสี่ศูนย์ ดี ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมา unbox สินค้าตัวไหนแล้วเราพบกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ